คิดจะพักคิดถึง Kaisen Don ใครเป็นทาสรัก Kaisen Don บ้างคะแอดมินเองค่ะแอดมินชอบมาก Kaisen Don นะคะนั่นก็คือข้าวหน้าพวกของดิบต่างๆนะคะวันนี้แอดมินมีร้านหนึ่งมานำเสนอค่ะนั่นก็คือ Fisheries Terrace นะอยู่ที่โตเกียวนะคะวิวสวยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแถมอาหารเนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าอาหารมีราคาเท่าไหร่บ้างเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยนนะคะถ้าจำไม่ผิดเรื่อยๆไปจนถึงประมาณ สามพัน เยนนะคะแพงสุดวิธีการสั่งอาหารก็ง่ายมากเลยค่ะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเราสามารถเลือกได้เลยชาวต่างชาติมาครบนะคะแล้วก็ป้ายต่างๆเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษกำกับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างชาติไปนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าใจเลยนะคะแล้ววิวนะคะที่นี่ก็สุดยอดเช่นกันค่ะสามารถนั่งทานอาหารนะคะแล้วก็เห็นวิวของ Rainbow Bridge นะคะที่สามารถเชื่อมไปที่โอไดบะได้เลยสวยมากสถานที่นี้นะคะอยู่แถวๆ Hamamatsucho นะคะมาง่ายค่ะไม่ยากเท่าไหร่นะคะที่สำคัญเนี่ยอาหารรสชาติดีค่ะสดเลยเพราะว่าเป็นร้านนะคะที่ต่อยอดจากธุรกิจประมงนะคะของเจ้าของร้านนะคะพอเราได้กดซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตั๋วมานะคะก็ไปหาที่นั่งและเขาก็จะเรียกหมายเลขของเราค่ะเราก็จะไปรับอาหารนะคะอันนี้จะเป็นของแอดมินนะคะเฮ้ยอร่อยมากอันนี้ก็จะเป็นของสามีนะคะเป็นข้าวหน้าเหมือนปลาทูน่าสับๆๆๆอะค่ะเห็นไหมคะนู่นค่ะไกลๆก็จะเป็น Rainbow Bridge นะคะบรรยากาศจะดีมากแบบนี้เลยนะคะไม่ร้อนเลยแล้วก็ดูวิวคนขี่เจ็ตสกีไปมาด้วยนะคะรีบมากันนะคะเพราะว่าร้านเขาจะปิดเดือนธันวาคมปีนี้แล้วนะคะน่าเสียดายจังเลย